ลาบยโส ลาบยโสธร มันต้องเป็นอย่างนี้ หั่นบางๆ แล้วก็เอาบีมาใส่อีก จะได้ขม ฝรั่งกินฝรั่งก็ขมเพื่อกัน <laughs> เอาแก้ว ซอยหอมอยู่สิ
เจ๊งไม่ให้แต่เพิ่นได้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดงานค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเราได้เดินทางมาฮอดมาถึงบ้านผูกไซแห่บ้านแพไซบือหรือว่าบ้านเกิดเมืองนอนของแม่มาลอนเองล่ะค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เรามาฮอดตอนค่ำๆ ทางบ้านเพิ่นก็เลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแบบง่ายๆประกอบกับว่าเมื่อวานนี้มันเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะบ่มีเนื้องัวบ่มีเนื้อควายค่ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นพวกปลาลาบปลาแกงหน่อหมอกหน่อไม้ ต้มปลาไปจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องเป็นเมนูบ้านๆเฮ็ดง่ายๆต้อนรับลูกเต้าค่ะ แต่สำหรับอาหารแลงมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อพิเศษค่ะ ถ้ามีแขกไปไทมาตามประเพณีบ้านเราเพิ่นก็สิต้อนรับขับสู่ด้วยอาหารเลิศรสค่ะพี่น้อง ซอยจุ๊ค่ะ ซอยจุ๊เนื้อควายค่ะพี่น้องบ่แม่นเนื้องัวเดะ ซอยจุ๊เนื้อควายแบบสดๆเลยค่ะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งมาลุ้นกันว่าแม่มาลอนสิกินเนื้อดิบบ่เนาะ นอกจากซอยจุ๊ กับแจ่วเพี้ยขมๆแล้วนี่บ่พี่น้องก็สิมีต้มค่ะแล้วก็มีลาบเลือดนำค่ะพี่น้องลาบเลือดแบบยโสค่ะแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง นอกจากนี้แล้วแม่มาลอนก็เก็บภาพบรรยากาศการเตรียมกับข้าวกับน้ำ การมาตุ้มมาโฮมกันของพี่ของน้องลุงป้าน้าอาที่จะมากินข้าวแลงนำกันค่ะ เป็นภาพบรรยากาศแบบอบอุ่น
เอาจุ
บ้านๆค่ะพี่น้อง
<laughs> ยกโปน้ำเนี่ย
ครับ เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ FC เนี่ยอันนี้พ่อคุณพ่อค่ะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับกอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังกินซอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่ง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 
ซอยจุค่ะพี่น้องซอยจุซอยจุ
Aber Gemüse, irgendwas, ohne Gemüse kann man gar nicht essen, ne?
อือ หือ
มันไปกินของดิบแล้วก็เป๊กหลายอยู่เด้อ
เอาเอาเขาให้ผมมาก แล้วมึงมองไม่ตุ่มมาโอ้ยรอดไหน นี่ไงยิ่งมา
ไอ้ง้อ
ใจไอ้ฝนนี่
ไอ้ง้อว่ารัดโทรมาว่าพวกนั้นถ้ารัดเพิ่นบ่เอิ้นน่ะบ่ว่าซั่น ผมบ่ว่าจังได๋เด้อว่าซั่นนะมาแฮกก็บอกอยู่เราไปโรงเรียนเราเมื่อยลกปุ๋ยเราลืมติ
อ๋อไปแล้วโทษมา บ้ามันบ่อ๋อค่ะ
Hier.
มันต้องเอาปะถอยบอกมันน่ะ
ดำบ่ได้ได้ยกไปว่าคั่นเอามาเติมใหม่ของ <laughs> มากินลงนี้เด้อเรียกไว้ก่อน ไอ้เบิ่งซิมเบิ่งกันมัน ขุ่นๆ
โอ้ย
โพด
เขายังไม่ได้ผมที่ดีเลย นี่ว่าเนี่ยตัวนี้
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แม่นความมึงล่ะรักเดี๋ยวไปปรุงใหม่
ไปปรุงไหม
มากี่แล้วมันอยากชิม อ๋อเมียกับจูเจล
Aha.
มันต้องใส่ผักด้วย
Ah.
ไอ้กินแต่เนื้อมันไปอย่างเรื่อยรสชาติมันถึง ต้ม เหมือนนั่นน่ะ
ใส่บักถั่วดินน้ำแห้งแซ่บเลย
อ่ะ เอาว่าตัวนั้นเป็นนั่น กินเบียร์ตัวนั้น
I whiskey.
อืม ว่าไม่
Open on Schluck.
นิดหน่อยนิดหน่อย
Nick น้อยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เอานิดหน่อย จิ๊บหนึ่ง เอาละพ่อ
โอเค
โอเค อ๋อ เออ
อิหยัง
นิดน้อย
นั่นใบมันอยู่ร้อนก็บักฟ้า
หน้าไฟอยู่หน้าไฟอยู่นี่
มันสั้นเถอะเลยที่นี่อยู่ดอก
โอ้
มันลวกมันเลือดบ่ยองมัน
โอ้โอ้ห้องแท้อยู่นะพ่อ
บ่กินเนื้อลาบแล้วมัน เว้าง่ายว่าสีมันบ่น่ากินมัน
อืม
มันต้องยองเอาข้าวคั่วห้อยน้อยหนึ่งก็มันเวลามันส่งเข้ากันเนี่ยมันจะงาม
อืม
คันเฮ็ดมาง่ายมันบ่แซ่บ ลาบนี่
มันกินบ่ล่ะอันนั้น
โอ้ยนี่หัวเกิด
เย็น
กำลังหาผักคอกำลังฝันอยู่เนี่ย
แตง
อืม อืมไม่ยกรู้เลยไง
มันลุกไปหยัง
อย่าง
เอาไว้ซิมไปนำ เดี๋ยวก็ลาบ
โอ้ตัวไอ้ตามั่งด้วยเขาเจ้า มาวินตำบักแตงมา ที่ใส่ปับปับนะเขาเจ้านะ มันถือใจนั่งเลยแล้ว ป้าป๋า ที่ใส่จานอันจาน
ไอ้สวย
อาตา นิดหน่อย
อืม
ห่อไปเลยนะ โอ้มาตอง โอ้ นั่นนั่น
เออหนำ
พี่ไอ้หอมเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปไทยเอาแตะมือเฮ็ดไปเฮ็ดไป เออ
นี่แหละ
เออเออเออ
เห็นมาจุ่ม
จุ่มจิ้มจุ่ม
เอาขึ้นเหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวจะกดเอาไหม
ตับเฮีย
Oma bringt noch.
ยังอีกเออปาดเออเออเดี๋ยวหอยเอาจัดใส่จาน
ก็บอกไปหา
เดี๋ยวหุ่นเรากินอยู่ เอาสด พลแล้ว ออก YouTube ด้วยนี่
เฮ็ดคือบักหยังก่อน
บ้าวเท่า
เนี่ย
One, two.
เออว่างสั่น อีที่เขาว่า
ว่า กกเมื่อเวียนนั่น ต้มให้แล้วก็เขายังมืออื่นเอื้นสิกินอยู่
เติมมันนี่อยู่ก่อน มันยังเข้าอยู่
<laughs> แนวดับเก้าป้าป้า พิสกี้
Wo?
เนี่ย
ไปสั่งเหล้ายังโดนทุกก็บ่ตั้งอยู่นะ
เนี่ย
สั่งเหล้าดู เอาตั้งไว้เลยเพิ่นอยากว่า
สิ้นเด้งๆอ่ะสิ้นเด้งๆ
สุดยอด
เอาพ่อใหญ่กับโซ่เนี่ยเอา
บ่โซ่หนาวดอกกูบ่ถือใจ
ห่วยเอาโซ่โซ่
บ่บ่บ่
เอายกคำใหญ่ๆเลย
เออกูก็สดอยู่นี่แหละ
สดลาบเลียด สดลาบเลียดคนแล้ว ยกป่วยน้ำเนี่ยแซ่บปะ
เอาก้อยเอา
แซ่บ ยกก้อย
ไทยเด้อทัวไทยเด้อนี่เด้อเขา
พวกทางมาแล้วเอาก้อยก่อน เอาป่วยมัน
แตงโมสวัสดีค่ะนะลูกสวัสดีค่ะกล้อง น้องแตงโมจ้าเพิ่นอยากเห็นฝรั่ง น้องอนนาอุ่นมาลอนสวัสดีค่ะ เอาอันนี้พี่สาวค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีโอ้ย
กินมาก
เอาไหม
สวัสดีค่ะ
วัดดีงามเด้อมีแต่ FC ต่างศาสตร์เด้อเบิ่ง เอาไหมวัดดีไหมบ่งามจะเฝ้ากิน
โอ้ย
ห่วย เออ สวัสดีงามตัวเป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้คุณแม่เอาแม่หวัดดีกล้องนะจ้า
สวัสดีจ้า
เออมีไงแล้วเนี่ย
ยากจนหัวหยองเบิด
อันนี้ร้านไส้บ้านมีผู้สาวด้วยนี่ผู้ใดมาติดต่อมาสวัสดีครับ เออเอากินล่ะ
ติดต่อแม่ FC มัน
เออ ร้านไส้ยังโสด
พูดไม่เบิ่งกัน
มาร้านสวัสดีครับเหรอบ่ลูก
โอ้ยสิมันวัดจักเทียเนาะ
สวัสดีค่ะ ว่ามวนๆเด้อออกทั่วโลกเนี่ยนี่
แม่กระสุนนะทำเนาะ
มิดอิมซิมพี่น้อง <laughs> นากุก สวัสดีครับแม่ อันนี้น้าค่ะ น้าบ่าว
สีกำลังเลย
อันนี้ก็พ่ออาว พ่อลุง แม่ป้า อันนี้แม่อา แม่อา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ ป้าดที่สุด กุ๊กเงียบกริบ คุณกำลังจุ เอายกคำยังไง
กุ๊กเขากระบวดติ๊กไหม
ลาบเลียดค่ะพี่น้อง แซ่บ จุ แซ่บบ่ แซ่บบ่น่ะ เออ แซ่บบ่ล่ะ ฮัม สวัสดีครับ อีกเทื่อหนึ่ง เอาจุ จุให้เพิ่นเบิ่งเร็ว กินอีหยัง เอากินเพิ่นเบิ่ง
อยู่สวยๆ อยู่สวย
อยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง นี่แหละ บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา เอากินจุ เอา มึงอย่าจื้อบัด แซ่บบ่ เออ แซ่บ แซ่บ
มึงดูใส่หี
จุ ซอยขาวๆค่ะพี่น้อง
นิดหน่อย โอ้
เดี๋ยว
วิสกี้ ไทยวิสกี้ ไรซ์วิสกี้
ฮะ ไหน
นาย นาย
ไหน ไหน
นาย นาย
โอ้ย อาหารไทยว่าบอก
เอากินโซ่เลยพี่ใหญ่ อันนี้พี่เขยค่ะพี่น้อง กำลังกินซอยจุค่ะ อาหารแลงมื้อนี้ แจ่วขม ลาบเนื้อค่ะ สดๆค่ะ
ต้มแซ่บ
โรล
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเครื่องในค่ะ
นี่บ่ล่ะ อีสานยโส
อีสานทางยโสอ่ะพี่น้อง
เออ นี่แนวจุ เออ
จุค่ะพี่น้อง จุ จุ กินซอยจุค่ะมื้อนี้
ต้องคิดไปต้องบอกนั่นน่ะ
ฝรั่ง
มันว่าอยาก
โอ้ย กินซอยจุค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ขมๆค่ะ นี่กำลังกินค่ะ กำลังกิน คำใหญ่ๆ เบิ่งติล่ะ
ใหม่ๆ สดๆเลย
เฮ้ย ไม่ใช่งอนมึงก็บ่เห็นมา
ไปบอกว่าเพิ่นพร้อมเพิ่นมา เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็พัก แล้วสามเขาเบิดมื้อได้มื้อนี้
พวกนี้ญาติฝรั่งเบิดเหรอ จักเบิดล่ะ
อ้าว เจ้าก็
ไว้ผู้เอาเต็มที่เลย
พร้อมเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็มา
บ่เหลือ แต่ว่าเราแบบว่าเราได้เว้า
ใส่ยาดม
มาเป็นหยัง มันบ่มีแต่ไอ้เว้าเขาดอก ถามบ่ถามบ่
บ่คิดคือเจ้าเพิ่นเด้อ มา
เอา
นี่ จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม สดๆเลยนี่ แซ่บแซ่บนี่ เนื้อดิ้นดึกๆเลย
แซ่บบ่ อย่าหัว
สุดยอด
อย่าหัวเลย
เอาหัวแห้งแล้วกูฟันกู
ก็ไปแย่หมูตึง ตึกโจก กำลังจึกโจก เอาจุ่มนี่แซ่บบ่นี่จุ่มนี่ แซ่บบ่ คือบ่มีผักลูก ผักคือบ่มี
นี่เด้มันบ่กินน่ะเด้เฮ็ดจังได๋
โอ้ย
หมอนั่นก็ว่าพ่อแล้วพ่อแล้ว
กินข้าวแรง
เอาว่าอยู่นี่มันอยู่หันบ่ง่ายเลยบ่ยังได้ม่วน
เดี๋ยวอยู่ลงทางออกครัว
ออกมาบ่ได้นะเต้
เข้า มาเนี่ยผักกาดมันเต็มโต๊ะ
แล้วแต่ลูกเพ
แล้ว
ไปใช่ละ
เสียง
ลูกพี่ไปใช่ละเพิ่นเลยดี
ก็บ่ได้ว่า
แล้วล่ะ
มันออกมา
พินมึงคือบ่ยกเครื่องเสียงลงมาคว้าเพลงให้พญาตาจักหน่อยน่ะ
จ้า
อืม
Schatz, guck mal.
โอ้ย น้องอัน เขียว
Okay.
เอาหยังก็ได้
โทรระยะแล้วมันก็อยากตั้ง
กูบอกมันว่าไปเอาเพลงไปเอาลุงลวดลงสุดพญาตามามึงไปเอาลงในโทรศัพท์มึงจักมันเฮ็ดบ่เฮ็ด ตาละมักกันสูตรนี่แหละสูตร
Er hat gut gekocht, sag mal, Schatz. Schatz, er hat gut gekocht.
แล้วว่าเด็กก็เอาแซ่บไปทำนั่นแหละทางก็โคก
แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บเลย
Bier?
เอาเบียร์เรื่องเราแล้วถาม
กินได้เบิด
อืม
Everything.
Hä?
Everything.
Okay.
กินได้เบิดกินได้เบิด
โอ้
กินได้เบิด
มากแน่เลยนะ
ท่านเจ้านี่ กินได้เบิด
กินเบิด
บ่กินได้ไม่สิ
บ่เมียนบ่เมียนมันล่ะบ่ ไอ้ทิศกัดโถ
ไอ้ที่แรกเป็นไอ้ที่กระโตนมาตัว
เอาเดี๋ยวว่า มันปรุงลาบอยู่งั้นห้วยทิศไปมื้อใด เอออยู่บ่ได้ อยู่
มันมาเพี้ยนกันใบสองก็บ่อยู่แล้ว
เพี้ยนก็บ่เพี้ยนซื่อๆเอานมสด
เพี้ยนใบสอง
เอานมสดมาเพี้ยน
อยู่ทำไม
มันสิอยู่ทำไมล่ะ
โยมเอ้ยอย่ามาจังหัน ตอนบ่ายสองโยมอยู่บ่ได้
บ่แม่นโยมแล้วพระอยู่บ่ได้
เดี๋ยวไปแต้มนึงแล้ว
โอ้ย ตั้งแต่สิกมาก็ยังจำสารพันบ่ได้อยู่
ซ้อมได้จักเพลงเหรอคะ
คือเก่าล่ะเพลงเก่า
โอ้ย เพลงใหม่บ่มี
คนรอพี่บ้างจะหาทางเวไป
บุญแล้ว
ให้เห็นใจคนมีเมีย
บุญแล้ว
ผัวจอบไว้กะลงบ้าน
บุญแล้ว
รอบ่นานเด้อน้อง
จับแล้วเจ้าจับเจ้า
เอาให้มันจบเอาให้มันจบ
เมียเผลอเจอกันไหม คำเอ่ย
เพราะว่าเขากว้างนะ
ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอ้าย เป็นดังกันเด้น้อ
เอามันจบแล้ว
คนงาม เออ เห็นใจคนมีเมีย แก้ปัญหาทุกวัน จะแบ่งปันเวลาไปหาเธอไหม เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใยแต่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะ พี่จะปล่อยหา ที่รักจ๋า อย่าเพิ่งน้อยใจ
คนแล้วซุปเปอร์
เป็นจั่งใดพี่ก็ยังมีเจ้า เป็นจั่งใดพี่ก็ยังมีเจ้า บ่เคยปะเคยปะ โอ๊ย เจ้าเด้อ โปรดใจอ้ายแน่นอ พี่ก็รอ รอ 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 พี่ก็รอ ถ้าจอบไหลลงบ้าน คิดถึงตาหวาน ทุกแลงเช้า โอ้ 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 โอ้
Ja, singen. Ja.
เยอะ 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 เยอะ
Will ich jetzt singen?
เอาสิร้องกันนะต้ม
อย่าลง สารวัตร อย่าลง อย่าลง ถอยลง ถอยลง
ถอยลง โอ้ย ถอยลง สารพัดถอยลง ถอยลง สารพัดถอยลง
แล้วถอยขึ้นน้ำตาเต้นแม่เต้นวอว่าม่วนนำกันสารวันนี้ลำขึ้นลำลง ลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลัง แต่ก็ระวังเสียวเก็ดดอกบัว เออ เต้นคืออยู่ เออ นั่น นั่น
เฮ้ย